มันคล้ายแต่มันไม่เหมือน ในการแสดงธรรมแบบนี้เขาเรียกว่าโคสัปปมาณิกานะครับในภาษาพระในภาษาบาลีเขาเรียกว่าการแสดงธรรมโดยใช้ทำนองและเสียงร้องนะพ่อนะแต่ว่าที่โยมบางท่านไม่เคยเห็นหรือว่าเห็นแค่พระถือแต่คัมภีร์เขาเรียกว่าธรรมปมาณิกา การเทศนาโดยไม่ใช้ทำนองและเสียงร้อง แต่อย่างไรก็ตามพระธรรมทั้งสองถึงจะร้องไม่ร้องนั้นมีผลเท่ากัน เพราะเนื้อความมันอยู่ในบทกลอนหรือว่าบทแหล่มีทั้งช้ามีทั้งเร็วมีทั้งสนุกบ้างมีเศร้าบ้างนะครับต้องบอกกับพ่อก่อนเนาะบอกกับแม่ก่อนเนาะแล้วก็โยมทุกคนทุกท่านเดี๋ยวออกตัวก่อนนะโยมนะวันนี้เป็นงานบุญนะโยมนะโยมจะร่วมสนุกหรือว่า พูดกันตรงๆนะโยมนะว่าโยมอยากจะลุกขึ้นมาลำนะ โยมโยมจะลำโยมก็ลำกันได้นะแต่แต่โยมจะลำโยมต้องไปลำในที่ของโยมอย่ามาลำหน้าพระนะ ถ้าลำหน้าพระออกข่าวดังอีกนะ จ้ะโยมนะโยมเพราะว่างานบุญแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้เนาะนาคเนาะเราต้องเข้าใจนะครับอ่าในเมื่ออ่าในเมื่อสักครู่นี้เจ้านาคนั้นได้รับรู้ความหมายของการบรรพชาอุปสมบท นะครับต่อจากนี้ไปเราจะได้เริ่มทำพิธีการเทศสอนนาค โอกาสนี้เป็นต้นไปเชิญพระครูปีพาทพิชิตศรีเมืองเบรงเพลงลงวา ยกมือกำนอนนาเสมอหน้า เมื่อ นะเสมอหน้าถูกเทียนทบูชาร้องขอชัย เนยร้องขอชัยไหวพระพุทธพระธรรมที่นำส่งขอไหว้พระสงฆ์องค์รัตนตรัยทั้งคนบิดรและมารดา ทั้งคนบิดรและมารดาที่ได้เลี้ยงลูกมา ก็น่าหลายองค์เทพา รักผู้ศักดิ์สิทธิ์จงมาช่วยดลจิต และดลใจ ผู้นักเทศนักร้องและนักรำโคพักลักจำทั่วเมืองไทยขอให้ท่านเสด็จและลงมาขอให้ท่านเสด็จ และลงมาขอกราบไหว้วันทา คุณครูทั้งหลายทั้งโคชิงโคฉับโคกราบโคกลองโคชิงโคฉับทั้งโคกับโคกองที่ให้ทำนี้ทำนองกระทู้เพลงไทยเอ้ยทอมาก่อน เอ้ยทอ เทพเทวาทั้งหลาย ลงมาใน พิธี ให้เจ้านาคได้ฟังความหมายของคำว่านาคนะครับว่ามีที่มาเป็นเช่นไร ว่านาค จากไหน และเขาทำไม เรียกนาค ปีหนึ่งเขาบวช กันนาค วันนี้ความเศร้าสงสาร พญานาคอย่า ว่า ก็บวชให้ พักอยู่ ใกล้ๆกับท่าน มาถึงข้าวนอนหลับ ร่างก็ กลายกลับไปเป็นสัตว์ พระที่บวชอยู่ ก็รู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน จึงพากันไป บอกเล่า ให้พระพุทธเจ้า จับศึก ต้องกลับไปอยู่น้ำลึก ไม่มีใครนึกสงสาร เอาชื่อของนาคนั้นมาอวด ก่อนที่จะบวช ลูกหลาน จึงเรียกกันว่าบวชนาค มีชื่อติดปาก มานาน อันนี้ความหมายนะครับเขาบอกว่าเมื่อสมัยพุทธกาล มีพญานาคหนึ่งตน มีจิตเลื่อมใสมีใจในทางพระพุทธศาสนา จึงแปลงกายตัวเองนั้นมาเป็นมนุษย์ทำให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นทำการบวชให้ พระสงฆ์กลุ่มนั้นก็ทำการบวชให้พอถึงพระจันทร์เต็มดวงหรือว่าวันพระวันขึ้นสิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวง ร่างที่เป็นมนุษย์ก็กลับกลายมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทำให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นจึงได้เห็นว่านี่ไม่ใช่มนุษย์ จึงได้นำความเรื่องนี้ไปบอกต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านก็จับให้สึกณตอนนั้น แต่ก่อนที่พญานาคตนนั้นนั้นจะกลับไปที่เมืองบาดาล ขอพระองค์ท่าน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปบุตรชายใดจะบรรพชาอุปสมบท ขอให้มีคำว่านาคนั้นนำหน้า อันนี้คือโบราณนะครับแต่ถ้าในภาษาพระในภาษาบาลี นอหนูสระอาคอควายจะไม่ได้ออกเสียงว่านาค จะอ่านออกเสียงว่านาคะ นาคะแปลว่าผู้รู้แปลว่าผู้ตื่นแปลว่าผู้ที่บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับเจ้านาควันนี้นาคนุ่งขาวห่มขาวแต่ในวันรุ่งพรุ่งนี้นะครับนาคสมมตินะ สมมติว่าเราเข้าอุโบสถแต่เรามี สร้อยเพชรเรามีแหวนทองมีทรัพย์สินเงินทองเต็มตัวไปหมดเลย พระอุปัชฌาย์รูปนั้นจะไม่ทำการบวชให้ เพราะถือว่าเรายังตัดกิเลสไม่ได้ แต่ถ้าเจ้านาคนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้ พระอุปัชฌาย์รูปนั้นจะทำการบวชให้ เพราะถือว่าเราเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้ว อันนี้คือความหมายของคำว่านาคะนะครับ ให้เจ้านาคนั้นรู้คำว่าบวชก็มีความหมาย บอใบไม้มาจากคำว่าบ่ม บ่มจิตบ่มใจบ่มนิสัยของเรานะครับ วอแหวนตัวที่สอง มาจากคำว่าเว้น เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากสิ่งที่ทำไม่ดี ชอช้างตัวที่สาม มาจากคำว่าชื่นชม ชื่นชมในที่นี้คือครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายมาร่วมบุญวันนี้ เขาอนุโมทนาสาธุด้วยความปลื้มใจด้วยความชื่นชม อันนี้ความหมายของคำว่าบวชนะครับ ในจิตประสงค์ในการแสดงธรรมมีด้วยกันสามอย่าง หนึ่งให้เจ้านาคได้รับรู้คุณของพ่อคุณของแม่ สองให้เจ้านาคได้รับรู้พระธรรมวินัย สิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควร และสามเมื่อเรารำลึกแล้ว เราต้องประกาศความกตัญญู ให้พ่อให้แม่ให้ญาติสนิทมิตรสหายได้รับรู้ว่าเราเนี่ยมีความกตัญญู อันนี้คือความหมายนะครับ ต่อแต่นี้ไปให้เจ้านาคนั้น ได้รับรู้ว่ามนุษย์เราทุกคนทุกท่าน ก่อนที่จะมาจุติยังเมืองมนุษย์ เราต้องไปยืมขันธ์ทั้งห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ หลังจากนั้นเราก็มาจุติสู่ในครรภ์ของพระมารดา ไม่ใช่แค่เจ้านาคคนเดียวนะ ทุกคนในโลกใบนี้ ฟังเป็นบทกลอนบทนี้แหล่ปฏิสนธิเมื่อยไหมพ่อ เมื่อยไหม ขัดสมาธิได้นะ โน จะกล่าวกำเนิดการเกิดเนื้อเป็นคนเมื่อป่าเตียนโซนมาตอนฟ้าสางเป็นแสงริบหรี่ลอยอยู่ทั้งร่างบนนภา กลางนพพลเมื่อแหลกมนุษย์น่าจะลงนะมาเกิดเอานะกำเนิดเน่ดังจำนองการเชลลี ที่บอกตรง จะบรรจงเล่าให้นาคฟัง ให้บางพวกเลยเลย ที่บางพวกมาจากนรกสัตว์นะไปตกชั้นจา ตุรังสิ้นกรรมเก่า เบาปะทังกุศลมีบ้างก็นำมา ที่บางพวก ที่บางพวกมาจากสวรรค์อยู่ในท้องทาน ทากามา สิโกศลของตนแล้วนะจุติลงมา เกิดเป็นคนต้องเวียนต้องว่าย ต้องเวียนต้องว่ายเมื่อตายแล้วเกิดแล้วมาเอากำเนิดกันลายหน นรกสวรรค์เหมือนกันทุกคน ต้องเวียนวนเกิดแล้วต้องตายเมื่อเดิมที่ จะเอานักกำเนิดมาก็เกิดเป็นร่างกายพากันมา ที่ศาลาใหญ่เป็นที่อาศัยขององค์อินทรา คือพระอินทร์ ก็คือพระอินทร์ท่านเป็นผู้ปกครองท่านเป็นเจ้าของ ท่านทั้งห้าพักอยู่ตนใส ใหญ่ตาคา เจ้าของพระ ของเราทุกคนเข้ามาจุติอยู่ในพระโพธิ์ทองของพระมารดอนที่เหมือนดังว่า จะขอกลั่นแม่พระ นาฝูงสัตว์ที่มา ต่างต่างกันหนอบางพวกนั้นมาจากนรก นั่นบางพวกตกจากเมืองตะวันบางพวกก็มาจากป่าหิมพานต์บางพวกนั้นมาจากเมืองพรหมมัทุธาธิบายในพระบาลีแพทย์สังเคราะห์นี้ เป็นหลักฐานข้อหน้ากำเนิดจะเกิด สู่ครัน ในความเดิมนั้น มากัน อย่างไร เนอ เออนี่แหละเจ้านาคเอ๋ย หิวน้ำไหม หิว เอาไม่มีใครเอาน้ำให้นาคเลยเหรอ ออกมาแล้ว กินให้เต็มที่นะนาคจ๋า เออนี่แหละเจ้านาคเอ๋ยอันธรรมดาว่าฝูงสัตว์ที่จะเกิดมานี้ก็ย่อมแสนถึงหน้าเวทนานี่กองทุกข์ ประโดดขนสายจามาจุรีอันเธอโชมอนมาทันเขียว ให้ติดแล้วก็ย่อมจะกระจัดกระจายไรดอนเป็นปริมาณยากที่บุคคลแต่ยังรู้ และยังเห็นในปรากฏในที่พระรัตนสูตรนะเจ้านาคเอ๋ย ต่อจากนั้นมาเป็นเนืองนิด เลือดนิกายแม่บุพภาก็เกิด